โตมา ออโต้ ออโต้ ตบมือลายกินข้าวบายป้า ป้าบ่มีกินข้าวบายไข่ อุ้ย ตบมือลายกินข้าวบายป้า ป้าบ่มีกินข้าวบายไข่ ปั้นข้าวใหญ่กระตึดกระตึด จำข้าวเบื่อไปเกลือลูกนก จกขี้เอแล้วไม่ยาวก็ ตำข้าวเบื่อไปเกลือลูกนก จกขี้เอแล้วไม่ยาวก็ <laughs> ออโต้อยู่นำมัมอีแม่เด้อ ออโต้คิดฮอดอีพ่อแล้ว คิดฮอดอีพ่อหลายๆแล้ว อีพ่อโมไดชิมาเนาะ ออโต้เหงาเด้เนาะ ยืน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 ว้าย โชว์ทอง ตึ้ง โชว์ทอง สบายดีว่าแม่ออโต้สบายดีไหม เฮ้ย อีแม่กดอันนี้ก่อน สบายดีออโต้เด้อ ผมชื่อชับทวีศรีเมือง ซื้อซับทวีศรีเมืองเด้อ ซื้อเล่นซื้อออโต้ มีแม่ซื้ออู้ มีพ่อซื้อต้อย มีแม่ตู้ซื้อตุ๊จัน มีพ่อตู้ซื้อตุ๊จ้อย มีย่าซื้อย่าซุก มีปู่ซื้อปู่สุดเนาะ ไปออโต้นี่โซคีสะบือเว้ย ออโต้นี่โซคีสะบือเว้ย <laughs> คิดฮอดอีพ่อแล้ว ออโต้ ออโต้จ้า สีกาขอสั่ง หัวใจไหลหลังก่อนจะจากไป กี่ข้าวแล้วหนอ พี่ขอลาก่อน จะเอาจีวร ไปห่มกายปฏิบัติแบบโอม อมนักอึงนักอึง <laughs> ห้องเพลงวาโตอีแม่พาห้องเพลง อีแม่พาห้องเพลงสายน้ำเด้อ ตอนอีแม่เฮียนยุ่งเฮียนประถม สาวครูสอนเพลงอันนี้อีแม่ น้ำ น้ำนั้นมาจากไส น้ำนั้นมาจากป่า อุ้ยขี้เอียขี้เอีย เดี๋ยวอีแม่ไปเอาแชร์เซ็กก่อน สบายดีน้องอู้ โตแล้วแล้ว ออโต้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอีแม่พาฮ้องเพลงเด้อ น้ำ น้ำนั้นมาจากไส น้ำนั้นมาจากป่า ไหลผ่านหอมภูผา ไหลผ่านป่าเขียวงาม ฝน ฝนนั้นมาจากฟ้า น้ำนั้นมาจากดิน หากป่าไม้สูญสิ้น ทั่วแผ่นดินจะขาดน้ำ สดชื่นแจ่มใส เมื่อป่าไม้ยังอยู่ น้ำนั้นไหลจากภู สู่หมู่บ้านพวกเฮา <laughs> อันนี้เป็นเพลงที่แบบน้องอูเฮียนสมัยประถมละอัน ครูสอนเนาะทุกคนเนาะน้องอูจื้อขึ้นใจเท่าทุกมือเลยยังฮ้องได้เท่าทุกมือเลย สบายดีทุกคนเด้อสบายดีสามสิบแปดคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ น้ำ น้ำนั้นมาจากไส น้ำนั้นมาจากป่า ไหลผ่านหอมภูผา ไหลผ่านป่าเขียวงาม ฝน ฝนนั้นมาจากฟ้า น้ำนั้นมาจากดิน หากป่าไม้สูญสิ้น ทั่วแผ่นดินจะขาดน้ำ สดชื่นแจ่มใส เมื่อป่าไม้ยังอยู่ น้ำนั้นไหลจากภู สู่หมู่บ้านพวกเฮา เอ้ยเอาเตอร์วักเพลงอีเมมาไอเพลงอีก ตบมือลายกินข้าวบายป้า ป้าบ่มีกินข้าวบายไข่ ปั้นข้าวใหญ่กระตึดกระตึดนี่ แม่ลูกไลฟ์สดคู่น่ารักดี น้องอู สมุทรปราการภาพชัดเสียงชัดจ้าขอบคุณค่ะ พาออโต้ลิ้นทุกคนเอาลูกเฮ็ดเวียกแล้วอาบน้ำไม่อย่างเรามาเอาออโต้ได้นี่นะ ตื่นเช้ามาส่วนสิแล้วเวียกแล้วการยังไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวประมาณอ่าสามโมงเดี๋ยวสิออกไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าเอาลูกก่อนบ่มีไผเอาลูกแม่จันก็ไปเวียกละน้องอูต้องได้เอาลูกทุกคน สวัสดีครับ ผมชื่อออโต้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อออโต้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อออโต้น้อยครับ ผมยาวแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปตัดเทื่อทุกคน เดี๋ยวถ้าโต้ยมาก่อนแล้วสิให้โต้ยพาไปตัด ถ้าพ่อมาก่อนเนาะออโต้เนาะออโต้ถ้าอีป่ามาก่อนถ้าพ่อมาก่อนเนาะ เฮ้ยคุณน่ะ อยากกินแล้วได้ทุกคนเฮ็ดปากหนิ่งๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่างเนี่ยคุณน่ะคุณน่ะ <laughs> ออโต้เด้ออีแม่เฮ็ดอีแม่เฮ็ดขี่รถไฟเด้อออโต้มันขี่รถไฟ ขี่รถไฟ ไปหลวงพระบาง หลวงพระบางละขึ้นเทิงภูขึ้นเทิงภูละลงเทิงภูลงเทิงภูละไปทางขวาไปทางขวาละมาทางซ้ายออโต้น้อยมันขี่รถไฟ ขี่รถไฟขี่ไปหลวงพระบาง มักให้ยอกทุกคนเอ้ย สวัสดีครับ น้องอู น้องโตย น้องอู และออโต้ ครอบครัวสีเมืองกรุงเทพ จากกรุงเทพขอบคุณค่ะ ออโต้มาจากไสออโต้มาจากครอบครัวสีครอบครัวสีเมืองว่ะ ออโต้มาจากครอบครัวสีเมือง โอ้ตาเอ กะเอ อะกะเอ อะกะเอ หกสิบสองท่านเด้อเข้ามาเบิ่งออโต้นี่นะเข้ามาเบิ่งออโต้ฮอตร้อยเด้อออโต้ที่ฮ้องเพลงก็ฟังออโต้ออโต้ที่ฮ้องเพลงหยัง ฮ้องเพลงตบมือลายวะโตกะตายหางน้อยน้อยหูยาวยาว นั่งขมอมกินหญ้าเขียวอ่อนหลานเลียวเห็นเป็นตาหน้าฮักหลานนี่ฮักโตกะตายแท้เอ่ย เป็นบอกออโต้ แม่บอกออโต้แม่บอกออโต้ตึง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 อากาศหนาวเด้อทุกคนเด้ออยู่ Oulongxan ฟ้าแดดฟ้าหักกระแดดออกฟ้าบดสองมือเลยอากาศเย็นน้องอูเลยนุ่งเสื้อกันหนาวออโต้ก็ใส่เสื้อกันหนาวใส่ถุงตีนใส่ถุงเท้า ผู้ใดมีคำถามอีหยังสามารถถามน้องอูได้เด้อพิมพ์ตอบพิมพ์ลิ้นนำกันได้เด้อทุกคนเด้อให้น้องอูแบบเว้าผู้เดียวน้องอูก็เมื่อยก่อน เนาะออโต้เนาะให้ออโต้เว้าผู้เดียวออโต้เมื่อยได้ถามออโต้มาได้ออโต้อยากเว้าได้เนาะ If who have if who have the question can ask me I will answer you ว้าไม่บอกออโต้ เว้าภาษาอังกฤษได้เนาะเพื่อมี เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเนาะออโต้เนาะ ตั้งกิงกองกิงกองกิงกอง ออโต้น้อยมันขี่รถไฟ ขี่รถไฟสิไปกรุงเทพไปกรุงเทพ ตุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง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  กุ้ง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  ตอนนี้ประเทศลาวกี่โมงแล้วออโต้ ตอนนี้ประเทศลาว สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะ ตอนนี้ประเทศลาว สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะ แสงแก้ว โตยถึงไหนแล้วคะพี่ออโต้ พ่อโตยถึงบ่อแก้วแล้วครับ ป้าดออโต้น้อยใหญ่ไวแน่ใหญ่ไวเนอะ <laughs> ใหญ่บ่ทุกคน นี่ อู้ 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 ออโต้น้อยใหญ่ไวบ่ ออโต้น้อยใหญ่ไวบ่ สี่เดือนกว่าแล้วครับ วันที่ยี่สิบจะได้ห้าเดือนแล้วครับ ออโต้เป็นผู้ชายตัวเล็กนะครับ เป็นคนไม่อ้วนครับ แต่ว่าออโต้กินเยอะมากแต่ไม่อ้วน เออ เออออโต้กินอยากกินข้าวแล้วทุกคน แต่ว่าน้องอูสิรอให้ออโต้ได้หกเดือนเต็มๆก่อน น้องอูจังสิเอาข้าวให้กิน บ่อยากให้กินข้าวไว อยากนอนละอยากนอนละเออแพงโอ้ย โอ้ย โอ้ย ฮะ อยากนอนละ เออ เอาอยากนอนละออโต้อยากนอนละ คิดว่าที่ลาวจะเร็วกว่าประเทศไทย เท่ากันไหมคะ แต่ว่าตอนนี้อ่า ตอนนี้สิบเอ็ดโมงยี่สิบแล้วค่ะ เมื่อตะกี้สิบเก้าตอนนี้ยี่สิบแล้ว สบายดีน้องอู่น้องออโต้ดูแล้วแม่คิดถึงพ่อมากกว่า อยากดูเซฟกระทะฮ้างผัดผักบุ้งไฟแดงครับ รอดูค่ะ วันนี้อ่า นักแสดงอารมณ์ไม่จอยเท่าไหร่ค่ะ <laughs> มื้อนี้นักแสดงอารมณ์บ่จอยเท่าไหร่มื้อนี้นะเดี๋ยวให้นักแสดงอารมณ์ดีๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาแสดงให้เด้อ เท่าที่ไทยเลยนี่เท่ากันเลย โมงเท่ากันเวลาเวลาเท่ากันประเทศไทยกับประเทศลาวทุกคน แนะ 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 แนะแนะ น้องหล่อมากค่ะหล่อว่ะ หน้าตาแร่ๆดำๆนี่นะทุกคนว่าไง ออโต้เป็นอะไร ออโต้เป็นอะไรทุกคนว่าคือไผ่ ผู้ใดว่าคือไผ่นี่นะ โอ้ เออ <laughs> ล้องซานหนาวตีกรุงเทพ กรุงเทพตลาดไทยเย็นนิดหน่อยหนาวล้องซานหนาว ฟ้าบ่แดดสองมื้อแล้วหากลับมาแดดมื้อนี้มื้อเดียวหากลับมาแดดหากลับมาแดด โอ้ เขาจะว่าหยัง กินนมบ่ กินนมบ่ อ่าแต่กินนมบ่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่าอ่าอ่า น้องน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ จะจะกินนม เอานมให้ออโต้กินออโต้เหมือนปู่เลยแม่นบ่มีแต่คนว่าออโต้คือปู่ ออโต้คือปู่เอาแท้ว่าผู้ใดก็ว่า อืม เชียงรายยังหนาวอยู่ครับ ไม่อาบน้ำมาเจ็ดวันแล้วครับ <laughs> โหดเกิน เออ เมื่อกี้น้องอู้เห็นกับเจ้าแซว่าอยู่เชียงรายแบบ เขาเจ้าห้ามบ่ให้ไปซื้อน้ำมันแบบว่าเอากระตุกเอาแกลลอนอีหยังไปใส่น้ำมันวะ แบบให้เอารถไปใส่อย่างเดียวแบบซีแม่นวะ เว้าอย่างน้อบักล่าน้อย ออแออยู่นะ <laughs> ออแออยู่อยากกินนมทุกคนน้องอู้เอานมให้กินก่อนอ่ะกินกิน กิน กินนมแม่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวน้องอู้ปั๊มให้กิน เดี๋ยวนี้เจ้นอนแล้วนี่นะอยากนอนแล้วมึงนี่ไม่บอกเต้อยากนอนละ เต้อยากนอนละ เต้อยากนอนละ ตึงตึงตึง จ๊ะเอ๋ เออ ป้าโถ คอมเมนต์นี่จนว่าหายหายอยากนอนเลยเนาะ พี่อายุเท่าไหร่แล้วนะหน้าเด็กมากแถมสวยด้วยป้าจิโท งามอีหยังเบื้องหน้าไอ้เด้ทุกคนหน้าเท่าบ่เท่านี่นะ เกิดลูกมานี่นะหน้าเท่าบ่เท่านี่นะ อายุยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ มีลูกหนึ่งคนมีผัวหนึ่งคน อายุสามเจ็ดปีแล้วมีลูก สายในฝัน เงาในน้า เหมือนเมฆลอยอยู่ในอากาศ คือความรักที่ต้องเตือนสา ใจอ่อนแอก็ต้องแพ้พ่าย โอ้ยป้าใส่ใจมาเอาตัวสวัสดีค่ะคุณป้าค่ะสวัสดีค่ะบอกสิแม่ตัว สายในฝัน นะ เหมือนเมฆลอยอยู่ในอากาศ ให้ความรัก ทั้งสื่อสาร อ่อนแอ ก็ต้องแพ้พ่าย อาจให้น้ำเบิกบานในใจ ยังห้ามกดไว้เพื่อใครคนนั้น ออโต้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 ว่าไงออโต้นี่เด้อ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 นี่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 เห็นดอกเห็นดอกนี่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 สบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อคอมเมนต์มาได้เด้ออยากถามอย่างแม่ออโต้เด้อคอมเมนต์ลมแม่ออโต้เด้อเด้อแม่ออโต้อยู่ผู้เดียวเหงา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 ตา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 กากาโอ้ยอืมออโต้ออโต้ออโต้โอ้ออโต้เนาะออโต้นะสวัสดีคนน่ารักออโต้น้อยน่ารักจังขอบคุณค่ะขอบคุณครับออโต้น้อยผมยาวแล้วยังไม่ได้ไปตัดผมเลยใส่หมวกเลยเฮ็ดให้ผมล่มคันว่าบ่ใส่วันนี้ผมจิตั้งขึ้นแล้วนี่ออโต้พ่อโตยเอาสาวไปกินข้าวในดงกล้วย <laughs> แม่บอกออโต้อีพ่อสาวไปกินข้าวในดงกล้วยวะพาไทเกอร์ไปเล่นนำไอเบอร์ดี้พาออโต้ไปเล่นนำไทเกอร์กับไอเบอร์ดี้ไอเบอร์ดี้กับไทเกอร์บ่ได้มาหาอยู่อันนั้นพุ่นอยู่บ้านพุ่นน้องผู้หญิงผู้ชายคะผู้ชายค่ะผู้ชายอกสามศอกว้าเสื้อออโต้มีตัวเลขด้วยนะคะเนี่ยมีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งใช่ไหมหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดวันเท่าเดิมสวัสดีออโต้น้อยเด็กดีแม่แม่แม่อูคำขอบคุณค่ะออโต้เป็นเด็กดีวะออโต้โอ้ยโซงนี่ก็ใหญ่ก่อนความอ่อนแอก็ต้องแพ้พ่ายอีแม่พาตบมือลายเด้อแม่พาห้องตบมือลายเด้อตบมือลายกินข้าวบายป้าป้าบ่มีกินข้าวบายไข่ปั้นข้าวใหญ่กระตุดกระตุดจำข้าวเบื่อไปเกลือลูกนกจกขี้แฮละมาแหยวคอตบมือลายกินข้าวบายป้าน้องเหมือนผู้หญิงมากหนูก็เลยถามแม่นบ่เหมือนผู้หญิงใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะน้องเป็นผู้ชายแต่หน้าตาเหมือนผู้หญิง อืมว่านานกลับมาในใจ จะสร้างออกไว้เพื่อใครคนนั้น ความเข้มแข็ง อีแม่ตบมือเด้อ แม่ตบมือเด้อ ออโต้น้อยน่ารักจังเลย ขอบคุณครับ ตบมือลายกินข้าวบายป้า ป้าบ่มีกินข้าวบายไข่ ปั้นข้าวใหญ่กระตุดกระตุด ตบมือลายกินข้าวบายป้า ป้าบ่มีกินข้าวบายไข่ ปั้นข้าวใหญ่ สวัสดีครับ ออโต้สวัสดี ออโต้ สวัสดีครับ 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 โตไวแท้เผลอแป๊บเดียว ตอนนั้นอยู่ในห้องจะคลอด ตอนนี้จะคว่ำ เดี๋ยวก็คลาน แม่ ให้แม่ไล่ตามจับ <laughs> ตอนนี้ออโต้แบบเหมือนจะคว่ำแต่ไม่คว่ำอะค่ะ แบบคว่ำคว่ำไปแล้ว จะได้แล้วก็กลับคืนมา จะได้แล้วก็กลับคืนมา แม่ตู้จันพ่อตู้จอยไปไหนคะ พ่อตู้จอยเฝ้าร้านขายของ ส่วนแม่ตู้จันไปอาบน้ำค่ะ น่ารัก ขอบคุณค่ะ อันตอนตอนเดือนแรกค่ะนะคือว่าโดนโดนแบบ ตอนแบบเกิดออกมาแล้วสิฮอดเดือนหนึ่งอะนะคือว่าโดนโดน แต่พอแบบสองเดือนสามเดือนมาแล้วก็ไวเด้ทุกคน วันที่ซาวนี่ได้ห้าเดือนแล้วนี่นะวันที่ซาวนี่ออโต้ได้ห้าเดือน อูว่าใช้ออโต้ประมาณหกเดือนแล้วสิอัน สิอันนั้นทุกคน สิป้อนข้าว แต่ตอนนี้ก็คือกินนมแม่ล้วนเนาะออโต้กินนมแม่ล้วนเด้อ หากระปั๊มทุกคนนี่ นมแม่นี่หากระปั๊ม ความอ่อนแอ ก็ต้องแพ้พ่าย คุณแม่น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ออโต้น้อย เบิ่งมือออโต้ มือออโต้ วันนี้เซฟกระทะฮ้างทำอะไรกินคะ วันนี้เซฟกระทะฮ้างไม่ได้ทำอะไรกินเลยค่ะ <laughs> จะสร้างอะไรเพื่อใครคนนั้น ความเข้มต้อง ความอ่อนแอก็ต้องแพ้พ่าย ไผมีคำถามอีหยังอยากถาม ผู้ใดมีคำถามหยังอยากถามน้องอู้ถามมาได้เด้อทุกคนเด้อ ถามเรื่องต้ยก็ได้ถามเรื่องไผก็ได้มาเลย พร้อมตอบ พร้อมตอบเสมอ พร้อมตอบเสมอ มันจะค่อยมีเรื่องลมเลยทุกคน ตัวโยยเก่งนะ ปรับสภาพจากคนนครหลวงเป็นคนชนบทได้ดี ส่วนหลังบ้านเปลี่ยนแปลงไปมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องอูโตยเท่ากับออโต้ ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็นความหวังของพ่อแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณที่อวยพรออโต้เด้อโอ้ยอยากกินนมมาตี้นี่จะกินนมแล้วนี่จักนอนแล้วนี่เอามือสี่ตาสิไปแม่พานอนเด้อเออเดี๋ยวสินอนบ่เฮ็ดอันนี้จ้างกับบ่นอนเออบ่นอนแน่นอนเอาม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 าเดี๋ยวอีแม่อีแม่เจ๊เอาแหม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 คุณแม่อายุเท่าไหร่โอ้สามเจ็ดสามเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดค่ะมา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 โดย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 มามาเอ๊ะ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 เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะออโต้น้อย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 อยากนอนแล้วได้นี่อุ้มเสื้อก็อยากนอนแล้วนี่อุ้มแบบนี้ก็อยากนอนแล้วความอ่อนแอก็ต้องแพ้พ่ายออโต้น้อยออโต้น้อยอุ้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 ยออโต้นี่นะออโต้นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขอให้น้องเป็นเด็กดีสำหรับครอบครัวของพี่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะออโต้น้อยมันตีมือแม่มันตีมือแม่แล้วมันอยากนอนมันอยากนอนมันให้อีแม่เจมัน <laughs> อย่าห่มดู น้องจะนอนแล้วเหรอคะ กำลังอือนอน น้องจะนอนแล้วเหรอคะ กำลังอือนอน เอาออโต้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวน้องอูเอาออโต้นอนก่อน ตัวอยากนอนละ บ๊ายบาย เจอกันวันหน้าเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย